สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน ผมตีข้องวัวเจ้าเก่าครับ พอดีผมไปเจอ เป็นเรียกว่าองค์นี้แหละ พระพิฆเนศครับ ผมได้มานานแล้ว หานึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะไว้ไหนวะหาไม่เจอ ว่าจะมา ลงให้เพื่อนๆได้ดูศึกษากันดูว่าพระก่อนปี สองพันห้าร้อย อ่ะ ที่เป็นเนื้อประเภทผงใบลาน แถมกรรมวิธีการทำเนี่ยเป็นอันนี้องค์นี้เป็นพระอุดกิ่งนะครับ พระพิฆเนศองค์นี้อุดกิ่ง สร้างโดยเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงช่วงสงครามอินโดจีนนะครับ คิดว่าเอ่ยชื่อไปก็คงจะ คุ้นๆกันนะ หลายท่านก็อาจจะรู้แล้วแต่ผมไม่ได้มาอวดความรู้นะพอดีผมผม ได้รู้มาจากผู้รู้อีกทีนึง ก็เลยเช่าบูชาเก็บไว้ ผ่านมาหลายปีแล้วครับ ก็เลย เอาไปตั้งหน้ารถอยู่พักนึงตอนนั้นใช้รถยนต์ไม่มีครับจน ก็เลย แกะมา พัก นี่แล้วก็สังเกตดูนะว่าตั้งไว้หน้ารถอ่ะทั้งความร้อนทั้งความเย็นทั้งอะไรก็ไม่สามารถจะทำให้ท่าน ละลายได้หรืออะไรผมคิดว่าเป็นเนื้อเรซินทีแรก ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ก็เลยแกะท่านออกมาดู ไม่มีความ ที่จะบอกให้เราว่ารู้ได้เลยว่าเป็นเนื้อเรซินหรือเนื้อพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีส่วนไหนที่มันโดนแดดแล้วมันทำให้ใสๆขึ้นมาบ้างพลาสติกต้องมีอาการบ้างนะออกแนวแนวเนื้อเทียน แต่องค์นี้ไม่มี ผมก็เอ๊ะมันเป็นอะไรวะ เนื้ออะไรแน่ก็ลองมาศึกษาดู แต่รู้มานานแล้วครับรู้มาหลายปีแล้วประมาณสองปีรู้ว่าเป็น พระเกจิอาจารย์หลวงพ่อปลุกเสก พระพิฆเนศกิ่งองค์นี้เป็น ของหลวงพ่อ กึ๋น วัดดอนยานนาวาครับ แหมเพื่อนๆ ลองขอก็ได้เลยครับ นะครับมีพระกิ่งด้วยนะครับขอโทษนะ ไม่รู้จะได้ได้ยินเสียงป่ะนะ นะครับ ผมขยายให้ดูหน่อย ได้ไหม อ่า ดูเนื้อใกล้ๆก่อนเดี๋ยวผมจับแล้วมือมันจะไม่นิ่งครับเรื่องเรื่อง เอาละครับ ผมก็ดูนะครับเพื่อนๆลองดูนะ ดู รายละเอียดต่างๆเหมือนเนื้อเรซินมากเลย เนี่ยไอ้มันโดนแสงไฟก็อาจจะ สว่างไป แล้วก็มีคราบ ตามซอกเนี่ยมี จะเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ มันไม่เชิงว่าไม่ไม่มันไม่ใช่ดินกุนะมัน มันก็แน่นอ่ะผมว่ามันก็แน่นอ่ะ รายละเอียดนะครับดู งาท่าน พิฆเนศท่านมีงาข้างเดียวป่ะ ไม่แน่ใจนะ น่าจะใช่นะ นะครับดูดิมัน พรมความอ้วนท้วน รายละเอียดนะ รุ่นนี้เป็นมีเนื้อที่เป็นทองเหลืองด้วยนะครับเป็นเนื้อโลหะด้วยนะ สร้างพิธีเดียวกับกิ่งฟ้าผ่านะครับ สร้างมาตอนปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบครับ พิธีเดียวกับกิ่งฟ้าผ่ากิ่งฟ้าผ่านี่เพื่อนๆหลายคนอาจอาจจะรู้แต่บางคนอาจจะไม่ทราบว่าสมเด็จพระสังฆราชแพเนี่ยไปเป็นประธานในพิธีจุดเทียนชัยแล้วก็อยู่จนพิธีเสร็จเลยนะ แล้วมันมีเหตุการณ์ผมจะเล่าโม้ให้ฟังหน่อยหนึ่ง มันก็เป็นเรื่องเล่าอะมีบันทึกในหนังสือนะแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่ามกลาง มีพยานหลายคนน่ะ และสมเด็จหนึ่งในนั้นก็คือสมเด็จพระสังฆราชแพวัดสุทัศน์ คือครั้งแรกเนี่ย มีฟ้าผ่าลงมาในที่กลางพิธีนะครับ ที่บริเวณที่จัดพิธีแต่ไม่มีใครได้รับอันตรายแม้สักคนเดียวนะ จริงๆนะครับเรื่องนี้เขาเขาบันทึกไว้อย่างนี้จริงผมไม่ได้มาพูดเองนะแต่เรื่องจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ผมไม่ไม่ได้บอกนะว่าจริงแต่จริงของผมหมายความว่า ผมอ่านได้เจอแล้วมีบันทึกหลายคนก็เล่าให้ฟังจริง เอาละครับ เนี่ย ใต้ฐานเขาจะมียัน นะเพื่อนๆเห็นไหมยัน เดี๋ยว เห็นได้ชัดนะโทษนะครับ นี่ครับยัน แล้วอุดกิ่งตรงไหนเอ่ย นี่อ่ะ ตรงนี้จะอุดกิ่ง น่าจะใช่ ฝีมือมากครับ มีรอยมือกดไว้ไหม เป็นเนื้อผงใบลานมีใบลานผสมด้วยนะ ทำเนื้อผงไม่น่าจะแข็งแรงขนาดนี้ไม่สึกหรอเลยดูดิ สวยมากนะผมเห็นแล้วสวยงาม มันดูขลังนะครับ ดูขลังดูเพื่อนๆลองดูนะ เนี่ยมิติท่านอะดูขลังนะ น่าเกรงขาม ดูสิครับ ที่ว่าฟ้าผ่าแล้วไม่มีใครเป็นอะไรเมื่อกี้นี้นะก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่ง วันเดียวกันนะครับ คือมีลมพัดเอาด้ายสายสิญจน์นะเข้าไปใน ในเตาหลอม เตาเบ้าหลอมครับที่หลอมพระกิ่งฟ้าผ่า ซึ่งย้ำว่าพระพิฆเนศชุดเนี้ย ทั้งเนื้อโลหะเนื้อผงอะไรก็อยู่ใน พิธีด้วยนะปลุกเสกเดียวกันเลยปลุกเสกคราวเดียวกันพิธีเดียวกัน ในพิธีเดียวกันต้องใช้คำนี้ แต่ว่าสายสิญจน์เส้นนั้นน่ะที่ปลิวลงไปอ่ะไม่ไม่ไหม้ไฟ เหตุการณ์ครั้งนี้สมเด็จสมเด็จพระสังฆราชท่านก็ยังทรงเห็นอีก ท่านยังอยู่ในเหตุการณ์ด้วยครับ แสดงให้ถึงความเข้มขลัง เกจิอาจารย์ดังๆก็มาปลุกเสกกันเยอะนะครับผมก็ไม่ค่อยทราบว่าใครมามั่ง อ่าข้างหลังก็เป็นยัน จานมือด้วย มันคลาสสิกนะ ผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะผม เล่นกันหาเล่นหากันเท่าไหร่ผมดูศิลปะแล้วชอบอ่ะมันเป็นแบบนี้ เอามาหาหาที่เดียวเอง คิดว่าเป็นเรซินแต่อาจจะเป็นเกจิใหม่ๆแล้วแต่มันสวยคิดว่ามาตั้งโชว์ที่ห้องเราก็ชอบพระพิฆเนศอยู่ด้วย นับถือท่านว่าเป็นเทพเจ้าความสำเร็จอยากจะทำอะไรถ้าตั้งใจจริง เราต้องทำได้ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ ไม่เกินความสามารถ ไม่เกินทำไม่ฝืนธรรมชาติ ของมนุษย์ เราทำได้ อย่าดูถูกตัวเอง ผมสอนตัวเองอย่างนี้มาเสมอ ต้นทุนเรามีเท่ากัน สมัยนั้นท่านสร้างเพื่อแจกลูกศิษย์นะครับ ที่จะไปออกรบสงครามตอนนั้นมีสงครามอินโดจีน สมัยร่วมสมัยเดียวกับหลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงหลวงพ่อคงหลวงพ่ออีหลวงพ่อจันทร์วัดดังหนู หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ แล้วก็หลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูลพบุรี เสือจันทร์เป็นเสือเมื่อก่อนเป็นโจร เป็นเสือปล้น เลง คนสมัยก่อนเขามีจิตใจแน่วแน่พลังจิตถึงได้สูงส่ง เข้มขลัง สัจจะนะครับสำคัญ เป็นไงครับ เนาะ เนี่ย ดูมิตินะครับเพื่อนๆดูตามซอก ผมมันเป็นนะผมชอบซนเนี้ยดูตามซอกตามมิติของพระเนี่ย ความลึกของตัวหนังสือเนี่ยบ่งบอกผมว่า อะไรบอกอะไรเราครับเนี่ยดูนะเพื่อนๆดูนะความลึกของตัวหนังสือนะจำไว้นะลักษณะเส้นสายคดเคี้ยวยังไง แล้วเรามาดูนี่ ดูสะดูหาง อ่ะ ผมต้องการจะสื่ออะไรให้เพื่อนๆเห็นครับ เล็กๆน้อยๆก็คือเป็นลายมือของคนคนเดียวกันเงี้ย น้ำหนักเดียวกัน ใช่ไหม ความการที่เราจะขีดเส้นแบบนี้ได้เนี่ย ต้องมีสมาธินะครับคนที่ขีดมีสมาธิ หนึ่งมีความชำนาญสองมีสมาธินะ จิตตั้งมั่นแน่วแน่มีตบะ ไม่ใช่ใครจะไปเขียนจานก็เขียนได้ ผมผมก็เป็น ประเภทที่อ่านได้พออ่านได้เป็นบางคำ บางตัวแต่ว่าไม่กล้าเขียนเขียนผมถือว่าไม่ได้ครอบครูเรื่องยันเลขยัน ก็เลยไม่ได้เขียนไม่กล้าเขียน พอรู้ว่าท่านเกจิอาจารย์หรือว่าพระที่ไหนเขา มีอักขระอะไรในเหรียญบ้างในสมเด็จบ้างใน ของพระตรงนั้นบ้างพออ่านเราเราได้ นี่ครับเพื่อนๆโอเคนะ ใช้เวลาไม่มากนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ผมจะเอานางพญาที่ผมมีแต่สภาพล้างผิวแต่ก็ยังเหลือดินอยู่นะ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปต่อไปครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สมชายบ้างนะครับ น้องใหม่ สวยงามจริงครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ